สวัสดีค่ะนักเรียนสำหรับวิชาภาษาอังกฤษของเราวันนี้นะคะ ก็จะให้นักเรียนทำใบงานที่คุณครูแจกให้นะคะ ใบงานที่ 5 นะคะหน้านี้เลยเปิดมาตามครูเลยนะคะ เป็นอะไรเอ่ยเป็นกระเป๋านักเรียนอีกแล้ว กระเป๋านักเรียนภาษาอังกฤษ เรียกว่าอะไรนะคะ School bag ใช่ไหมคะออกง่ายๆ เราเคยเรียนกันไปแล้วดังนี้ เรามาเรียนซ้ำทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะได้เก่งๆเนาะกระเป๋านักเรียนนะคะ School bag ให้นักเรียนเขียนตามนี่เห็นไหมคะคำศัพท์ คุณครูได้เขียนคำศัพท์ไปให้ ดังนั้นให้นักเรียนเขียนตามรอยได้เลยนะคะ มีตัวอะไรบ้าง S C H O O L B A G school bag กระเป๋านักเรียนเห็นไหมคะ ต่อไป scissor scissor S C I S S O R S scissor กรรไกรต่อไปนะคะ ruler ruler R U L E R ruler ไม้บรรทัด ต่อไปนะคะ pencil pencil P E N C I L pencil ดินสอ book B O O K หรือ B O O K book สมุดนะคะ crayon crayon C R A Y O N crayon สีเทียนนั่นเองนะคะ โดยงั้นคุณครูจะให้นักเรียนเขียนหลังจากที่นักเรียนเขียนตามรอยเสร็จแล้ว ระบายสีให้สวยงามนะคะ เสร็จแล้วอัดวิดีโอ อ่านคำศัพท์มาให้คุณครูนะคะ โดยอ่านอย่างไร อ่านแบบนี้ School bag S C L O O L B A G school bag กระเป๋านักเรียน S C I S S O R S scissor scissor กรรไกร R U L E R ruler ไม้บรรทัด P E N C I L pencil ดินสอ B O O K book สมุด C R A Y O N crayon สีเทียน แค่นี้ง่ายไหมคะ ก็คือให้เราอ่านพยัญชนะภาษาอังกฤษเสร็จแล้ว เราก็อ่านคำศัพท์และตามด้วยความหมายแค่นี้ นักเรียนสามารถดูกระดาษหรือดูใบงานของนักเรียนได้เลยแล้วอัดมาด้วยนะคะ ดังนั้นหากนักเรียนอยากได้คะแนนเยอะๆ ก็ฝึกอ่านให้เก่งก่อนแล้วค่อยอัดวิดีโอมานะคะ ช้าไม่เป็นไรไม่ต้องรีบนะคะ ค่อยๆฝึกฝนไป ดังนั้นสำหรับวันนี้มีแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ